ครับหลังจากที่รออะไหล่ของ JR 120 นะครับ รุ่นคาร์ดหลอกก็ได้คาร์ด3ก้อนมาแล้วนะครับ เป็นอะไหล่ทดแทน ชุดคาร์ด3ก้อนพร้อมจานนะ เป็นอะไหล่ทดแทนไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของที่เสียไปตัวเดิม ลักษณะก็จะอยู่แบบนี้นะ ใส่เข้าไปติดตั้งไปแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ อันนี้มันเป็นตัวแรกนะลอง ZR นะครับ ZR จะออกมาประมาณปี 34 แล้วก็อันนี้เป็น JR คาร์ด มีคาร์ดแต่ก็เป็นคาร์ดหลอก ตัวแรกปี 35 นะครับ แล้วก็ช่วงหลัง ถ้ารุ่นที่มีเวทอ่ะมีเวทจะง่ายกว่านะครับอันนั้นคาร์ดจริง อันนี้ใช้คาร์ดก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เหมือนเบลอาร์ เหมือนเบลอาร์เราล็อกก็ได้นะหาสเตอร์ของ RX อ่ะ มาใส่แล้วก็ล็อกเฟืองก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำการประกอบนะครับ ครับไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่านะ ของเทียมมาตัวนี้มันแกนหลักนี่มักจะโค่นนะครับเนี่ย เฟืองรูนี่เท่ากับสเตอร์หน้าของ Yamaha RX เลยนะ เพลานี้เท่ากับเพลาสเตอร์หน้า หาสเตอร์หน้ามาใส่ได้นะครับเนี่ย ผมเคยล็อกไปคันหนึ่งแล้วนะแต่จำไม่ได้แล้วว่า เลยอันนี้ ก็เลย ทำเดิมนะครับ ครับที่จริงมันจะมีแหวนตัวใหญ่ที่ปิดนี่สนิทเลยนะปิดมิดตัวนี้ยังไม่มีมาเลยหาแหวนมาทดแทนนะ แหวนใส่ไปแล้วก็ บิดนะครับ เวลาจะประกอบ ฝาคลัตช์ก็ดูจุดสามเหลี่ยมนี้นะครับเนี่ยจะมีจุดสามเหลี่ยมนี้แล้วก็มี เนี่ยมี mark ที่นี่นะแล้วมันจะลงเฟืองตัวนี้มันจะไปลงในช่องนี้พอดีนะครับ ครับก็จะ ลง mark นี้นะครับอย่างง่ายดายแล้วก็ใส่สปริงนะครับ ขัน ทะแยงให้เรียบร้อยนะ mark นี้นะครับก็ไม่มีอะไรแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์เรียงไป 1 2 3 4 5 6แผ่นคลัตช์6แผ่น แผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์แผ่นเหล็กก็เรียงไปแล้วก็ตอนที่จะประกบฝาเนี่ยจะไม่ต้องเราไม่ต้องมาหาไงมันจะมีจุดอยู่เนี่ย จะมี mark อยู่นะ ตัวเรือนคลัตช์ตัวในก็จะเป็นจุดสามเหลี่ยมเรือนคลัตช์ตัวนอก ฝาครอบเนี่ยก็จะมี mark เป็นจุดไข่ปลาอยู่นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้วอย่าลืมลูกปืนตรงนี้นะมันจะมีลูกปืนอยู่ลูกปืนคลัตช์เนี่ย จะเป็นลูกปืนเป็นจานอยู่นะครับ ครับตอนที่จะปิดฝา คลัตช์นี่ก็ต้องเล็งตัวนี้ให้ดีนะตัวเล็งคลัตช์เนี่ย เล็งคลัตช์ให้ดีว่ามันอยู่ลักษณะไหน ลักษณะอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะเราต้องดูฝาตัวนี้ เฟืองมันอยู่ด้านข้างนะครับ เราก็ต้องหมุนมาด้านนี้นะ จะใส่ยากหน่อยหัวมันห้อยพอรถมันตะแคงอยู่นะ มือเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ตัวตั้งคลัตช์ก็อยู่เราก็ขยับตัวนี้เอาเนี่ย ใช้จระบี ทาแกนคลัตช์นะครับเนี่ยที่มันจะสวมเข้ามาในรูเนี่ยนี่เกาะแล้วนะครับจระบีทาหัวเข้าไว้ ทาโคนแล้วก็ จัดให้ตรงก็จะเข้าอย่างง่ายดายนะครับ ครับใส่ไปแล้วต้องหมุนได้นะครับ เนี่ยใส่ไปแล้วต้องหมุนได้หมุนได้ทางเดียวนะครับเพราะว่าใช้คลัตช์ก็ได้ไม่ใช้คลัตช์ก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ JR คลัตช์หลอก